ที่ยวบ้านคนนู้นคนนี้เนาะ นั่นแหละ ขอบคุณนะคะพี่ชายอำนาจได้ทานอะไรกินได้อะไรทาน อีกเครื่องก็มะเขือเทศก็มะเขือเทศเล็กก็กินไปเยอะนะก็อิ่มกุ้งก็ประมาณ10กว่าตัว10ตัวได้ประมาณ10ตัวได้เนี่ย ก็อิ่ม แล้วก็มาคุยกันสนุกเฮฮากันเนาะนี่มะเขือ ขึ้นเดี๋ยวมะเขือได้เป็นมะเขือกรอบเป็นตาเอาแนวไว้อยู่เด้ พี่ชาย คุณชายอำนาจเนี่ยเป็นตาเอาแนวไว้อยู่นี่มันกรอบดี ขอบคุณ51ดวงตานะคะกับ13ไลค์นะคะขอบคุณค่ะ วันนี้แดดแรงมากเลยนะทุกคน แดดแรง แดดแรงมาก ชาร์จแบตไปก่อนก็ได้ ชาร์จไปด้วยดูไปด้วยเนาะ <laughs> ชาร์จไปด้วยดูไปด้วย พี่สวัยเขาไปธุระเขาบอกว่าเขาไปธุระประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าพอดีตัวแกจะมาแกก็ อีเกอร์ก็คงจะลงเนาะเพราะว่าขนส่งเขาโทรมาบอกว่าเขากำลังเตรียมอยู่ ใช่ค่ะอิ่มแล้ว แต่ก็จะกินมะเขือเทศเล่นๆไปอย่างนั้นแหละเราคุยไปคุยมามันก็ท้องก็มันก็บกเนาะท้องก็บกใช่ไหม ท้องบกนี่ก็คือแบบว่า มันจะย่อยไงทุกคน พอมันย่อยเสร็จเราก็กินมะเขือเทศไปด้วยเราก็ตั้งไว้อย่างนี้แหละทุกคน ตั้งไว้เนาะ มันตั้งไว้ก็ เวลาเราอยากกินเราก็กินหยิบขึ้นมากินได้นะทุกคนเนาะ มันก็คงไม่น่าเกลียดหรอกมั้งเนี่ย น่าเกลียดไหมทุกคน พี่ชายอำนาจ สงสัยไปแล้วมั้งไปแล้วแหละ แกไปกินข้าวมั้งเนาะพี่ชายอำนาจแกได้อะไรกินไม่รู้อ่ะ พี่ไทยแลนด์พี่ไทยแลนด์เข้ามาได้เลยพี่ไทยแลนด์ไม่ต้องแอบหรอก แอบทำไมอ่ะ ไม่ต้องแอบน้องนะแอบน้องออกแอบนุ่งทำไม รู้หรอกว่าแอบดูอยู่น่ะ ออกมาเลย พี่สวัยเข้าไปธุระอยู่เดี๋ยวพี่สวัยเข้ามาขอบคุณ46ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณนะคะ อีกเกิ้งก็ไลฟ์สดไปด้วยลุ้นไปด้วยนะทุกคน ไม่ลุ้นอะไรหรอกลุ้นขนส่งกลัวเขาโทรมาช่วงเราไลฟ์สดใช่ไหม แล้วคราวนี้เราซื้อของแล้วคราวนี้เราไม่ได้จ่ายไปเราไม่ได้โอนไง เราไม่ได้เรามาเก็บเงินปลายทางใช่ไหมล่ะ แล้วคราวนี้พอเขาโทรมาเราก็ต้องรับสายใช่ไหม รับสายต้องไปไอ้นั่น ต้องโอนเงินให้เขาไง ต้องโอนเงินให้เขามันก็ต้องออกจากไลฟ์สดไปใช่ไหมล่ะนี่แหละ มันเป็นอย่างนั้นทุกคน สวัสดีครับชื่ออะไรเนาะ อ๋อสัมมเนนิวสวัสดีครับ ไม่เจอกันตั้งนานเลยสวัสดีนะคะสัมมเนนิวนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอีเกิ้งหรือว่าสาวขอนแก่นพากินนะคะสวัสดีนะคะพี่ชายอำนาจไปแล้วมั้ง สวัสดีนะคะขอบคุณ47ล้านดวงตากับ13 sub นะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมกด subscribe นะคะ สัมมเนนิวอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ54ล้านดวงตาจ้า สวัสดีนะครับขอบคุณดีไอนะคะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพลังเงียบด้วยนะคะขอบคุณหัวใจ love ๆค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ชื่ออะไรเนาะชื่อเป็นภาษาไทยเขียนเป็นภาษาไทยได้ไหมอีเกิ้งจำไม่ได้จริงๆนะ ไม่ใช่นู่นนี่นั่นนะ แบบ ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกเป็นภาษาไทยแล้วบางครั้งนะ พอเพื่อนเข้ามาอีกรอบนึงเราก็ยังจำไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร แต่มันเป็นบางคนอ่ะบางคนก็จำได้อย่างพี่อัมภัยเป็นภาษาอังกฤษเราก็จำได้เพราะโปรไฟล์เขามันไอ้นี่เนาะ ขอบคุณนะคะติดตามแล้ว กดติดตามแล้วจริงๆนะคะจริงๆนะ กดติดตามจริงๆนะครับ <laughs> ขอบคุณเด้อ ขอบคุณนะขอบคุณหัวใจเลิฟๆนะคะ ขอบคุณ43ล้านเอ้ย34ล้านดวงตากับ14ซับค่ะ ขอบคุณนะคะ เราอิ่มกินอิ่มแล้วเนาะกินอิ่มแล้วก็พูดคุยกันมีอะไรแล้วก็ทักทายพูดคุยกันได้ทุกคน เสียงรถไฟวิ่ง รถไฟฟ้า บ้านอีเกิ้งมันไม่ไกลจากรถสถานีรถไฟใหญ่ไฟฟ้าเนาะ รถไฟฟ้าไอ้ รามคำแหง เดี๋ยวเพื่อนๆอีเกิ้งขอลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอีเกิ้งเข้ามาใหม่พอดีขนส่งมาแล้ว เดี๋ยวอีเกิ้งจะขึ้นเดี๋ยวอีเกิ้งเข้ามาใหม่พอดีขนส่งมาแล้ว เดี๋ยวอีเกิ้งจะขึ้น เดี๋ยวอีเกิ้งจะกลับมาขึ้นไลฟ์อีกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวอีเกิ้งขอโอนตังแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะทุกคน